สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ yasothara นะคะอยู่ที่ปราสาททนงนะทริปที่2เนี่ยนะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไป เยี่ยมชมนะคะตัวองค์ปราสาทนะจากการสังเกตดูโบราณสถานแห่งนี้นะคะเราจะเห็นว่ามีทั้งศิลาแลงนะคะทรายนะคะแล้วก็ศิลาแลงที่ใช้ในการเป็นวางฐานของตัวองค์ปราสาทและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือมีอิฐด้วยนะคะเป็นอิฐนะคะแต่ละก้อนแต่ละชิ้นขนาดใหญ่นะคะที่ ถูกวางอยู่นะคะดังนั้นนี่คือน่าจะเป็นลักษณะของ ดินที่มีการขุดค้นนะคะที่มีการ ขุดตกแต่งนะคะพื้นที่นะคะ ให้เกิดความสวยงามแล้วก็ให้รู้ว่ามีรูปร่างอย่างไรนะคะดังนั้นจากที่เราได้เห็นเศษเหล่านี้ถือว่าเป็นเศษอิฐนะคะที่ ถูกตกแต่งตัวองค์ปราสาทนะคะให้เป็นตัวองค์ปราสาทขึ้นมานะคะ นี่คือ ปราสาททนงนะนี่คือปราสาททนงนะคะมีความสวยงามมากนะคะเราจะเห็นด้านหลังนะคะเป็น เรียกว่าซุ้มโคปุระหรือประตูแต่ว่าเป็นซุ้มประตูที่ถูกปิดนะคะน่าจะเป็นทางเข้าแล้วก็ด้านหลังนี้น่าจะมีอาคาร สำคัญอย่างหนึ่งที่ใช้สำหรับการเก็บของหรือ <coughs> เป็นการสร้าง ในตัวองค์ปราสาทเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูกันนะคะอันนี้ก็คือด้านหลังขององค์ปราสาทนั่นเองเดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกคนเที่ยวชมรอบปราสาทก่อนนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะสวยงามไหมนะคะ ดังนั้นอาจารย์จะใช้เวลาอยู่กับปราสาททนงเนี่ยในภาคเช้าวันนี้นะคะเป็นอากาศที่สดใสแล้วก็สวยงามมากนะคะไม่ร้อนเลยนะคะอากาศเย็นสบายเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนะคะมีฝนตกเนาะ มีฝนตกนะคะจังหวัดสุรินทร์มีฝนตกนี่ก็คือกำแพงแก้วนะคะเป็นกำแพงนะคะที่ เคยวางอยู่อย่างเนี้ยมา นับพันปีแล้วนะคะแล้วก็ถูกการซ่อมบำรุงเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองและยังถือว่าเป็นกำแพงแก้วที่มีความสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดนะคะตามที่อาจารย์ได้มองเห็นและการสร้างตัวกำแพงนี้ขึ้นมานั้นจะมีลักษณะเป็นชั้นดินอีกหนึ่งชั้น นะฉะนั้นเราจะต้องมองนะคะเหมือนลักษณะเป็นการย่อปราสาทเนี่ยเหมือนอยู่บนภูเขาดังนั้นเราจะต้องมองจากทางทิศตะวันออกมาทางทิศตะวันตกคือเดินเข้าทางของปราสาท เราจะเห็นว่าได้ว่ามันจะเป็นชั้นดินขึ้นมานะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ชื่นชมก่อนเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะอันนี้จะเป็นปราสาทตรงนี้อีกหนึ่งองค์ เห็นไหมคะแล้วก็มันจะเป็นในลักษณะของต่อกัน นะต่อกันมีความสวยงามมากนะคะ มีความสวยงามมาก แล้วก็ตัวองค์ปราสาทเนี่ยก็คือจะอยู่บนเนินดินที่สูงแปลว่าสถานที่แห่งนี้นะคะเป็นที่อยู่ของชุมชน โบราณนะคะเป็นที่อยู่ของชุมชนโบราณที่มีการอาศัยอยู่แล้วนะคะแล้วก็พยายามสร้างในสถานที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นเหมือน ภูเขานะคะ ภูเขา หิมาลัยหรือเป็นที่ประทับของเทพเจ้าสูงสุดนะคะแล้วก็อาจจะใช้เป็นสถานที่ในการประกอบพิธีกรรม ที่สำคัญทางศาสนาที่มีการสร้างนะคะขึ้นมาน่าจะเป็นปราสาทขนาดใหญ่ในยุคนั้นนะคะ ดูจาก หินทรายนะคะที่นำเข้ามาแล้วก็ ศิลาแลงนะคะ จะมีค่อนข้างชิ้นส่วนขนาดใหญ่มากและก็ฐานเนี่ยอยู่ใน ความสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็แน่นหนามั่นคงที่สุดเลยนะคะ อันนี้ก็คือชั้นในนะคะของ จะผ่านซุ้มโคปุระนี้ไปก่อนนะคะเมื่อเข้าไปด้านในเสร็จแล้วเราก็จะเจอปราสาทองค์ประธานนะคะและจะเจอบรรณาลัยนะคะทางด้าน ซ้ายมือของเรานะคะเมื่อหันหน้าออกมาทางหน้าปราสาทจะอยู่ทางขวามือนะคะฉะนั้นตัวบรรณาลัย2องค์เนี่ยนะคะตัวบรรณาลัยณปราสาททนงเนี่ยน่าจะเป็นบรรณาลัยสองหลังนะคะน่าจะเป็นใช้สำหรับเป็นที่เก็บคัมภีร์แล้วก็เครื่องประกอบพิธีกรรม แล้วก็สิ่งสำคัญไม่ว่าแต่จะเป็นเทวรูปนะคะหรือสิ่งของมีค่าแก้วแหวนเงินทองเพชรพลอยต่างๆที่ ศาสนิกชนนะคะที่มีความศรัทธา ต่อ เทพเจ้าแล้วก็นำมาอุทิศถวายก็จะ เก็บไว้ด้านในด้วยและส่วนเทวรูปนี้ก็อาจจะประดับด้วยสิ่งของมีค่านะคะแต่โดยส่วนมากคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูและที่สาวนิกายนั้นจะเป็นฐานโยนีและก็จะเป็นศิวลึงนะคะขึ้นมานะคะอีกชั้นหนึ่งนะคะโดยส่วนมากจะใช้ในการประกอบพิธีกรรมกับพื้นนะคะแล้วก็มีการรดด้วยน้ำนะคะ น้ำนมนะคะน้ำอบน้ำหอมนะคะ น้ำบริสุทธิ์ต่างๆนะคะจะเป็นกรรมวิธีหรือเป็นกระบวนการในการบูชานะคะพระศิวะตามจารีตตามแบบนะคะตามแบบศาสนาพราหมณ์นั่นเองแล้วก็อาจารย์ตั้งข้อสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าภายในที่เก็บของบรรณาลัยเนี่ยนะคะโดยส่วนมากจะมีฐาน ฐานของเทวรูปนะคะที่มีการเจาะเดือยหรือมีฐานเสวลึงอยู่ด้วยอาจารย์มีความคิดว่าในบรรณาลัยเนี่ยนะคะจะต้องเป็นที่ ประดิษฐานเทวรูปอยู่ด้วยภายในนั้นนะคะ อาจจะเป็นรูปเคารพอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะในพื้นที่ต่างๆหรือถ้ามีที่เก็บคัมภีร์อยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะต้อง เป็นปราสาทที่ประจำของ เทพเจ้าองค์สำคัญหรืออาจจะเป็น สถานที่ในการประกอบพิธีกรรมหรืออาจจะใช้ไหว้ อีกก็เป็นได้นะคะอันนี้คือ ปราสาททนงเดี๋ยวเราไปชมทริปที่3นะคะเพราะว่าอาจารย์ไม่อยากจะใช้ระยะเวลาในการบรรยายในแต่ละคลิปนานนะคะจะให้อยู่ในช่วงประมาณ 5-8 นาทีหรือถึง10 นาทีเท่านั้นนะคะฉะนั้นในทริปนี้นะคะอาจารย์ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ7 นาทีเท่านั้นนะคะให้ทุกท่านได้มองเห็นสภาพบริบทว่ามีชุมชนที่อาศัยอยู่โดยรอบนะ แล้วก็ศาสนสถานแห่งนี้ ถ้าเขามี ถ้าตรงนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสามารถใช้ในการ ประกอบพิธีกรรมหรือคนที่มีความเชื่อนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาไหว้ได้ตลอดเวลานะก็จะเป็นการดีสำหรับเขาด้วยนะคะเนี่ย นะเสร็จแล้วอันนี้นะคะเดี๋ยวให้ทุกคนได้มองเห็นฐานอยู่ด้านหน้านะคะของปราสาท ทนงนะคะนี่ก็คือ ฐานที่มีรูปสี่เหลี่ยมนะคะจัตุรัสโดยข้างในเนี่ยจะเป็นลักษณะ รูปทรงนะคะกากบาทเนาะแล้วก็ภายในเนี่ยนะคะเราไม่รู้ว่าเป็นสถานที่ในการใช้ทำพิธีกรรมอะไรนะคะหรืออาจจะเป็นบารายหรืออาจจะเป็นที่อาบน้ำหรืออาจจะเป็นศาลาที่ประกอบพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะถือว่าเป็นปราสาทนะคะที่ไม่มีความเหมือนกันกับ ปราสาทอื่นๆไม่ว่าแต่จะเป็นปราสาทบ้านพลวงนะคะปราสาทบ้านไพรนะคะปราสาท ยายเหงา หรือปราสาทบ้านปราสาทหรือปราสาทอื่นๆนะคะที่มีการสร้างขึ้นเพื่อถวายแด่เทพเจ้านะคะจะมีความแปลกอยู่ก็คือด้านหน้าเนี่ยที่เราเรียกว่าพลับพลาเนี่ยนะคะจะเป็นการวางชั้นหินอยู่ประมาณ3ชั้นแนวเดียวกันระดับ แนวเดียวกันนะประมาณ4ชั้นนะจะมีฐานด้วยนะคะแล้วก็สูงขึ้นไปอาจจะเป็นอีก3ชั้นที่นำมาเรียงกันเป็นแผ่นยาวนะคะที่สามารถใช้ในการประกอบพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้านะคะทางเข้าของ องค์ปราสาทอีกนะคะ นี่อันนี้จะเป็นกำแพงแก้วนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปถัดไปได้เลยค่ะ